สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศนำเสนอเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวมาจากฟากฝั่งของอิสราเอล ซึ่งก็มีข่าวมาว่านะครับช่วงนี้นะครับอิสราเอลเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับการคุกคามของอิหร่าน โดยกองกำลังป้องกันของอิสราเอลหรือว่า IDF นะครับได้มีการปฏิบัติการนะครับปราบปรามทางตอนเหนือของอิสราเอล ซึ่งน่าจะทำเพื่อนะครับป้องกันการแทรกซึมทางชายแดนฝั่งเลบานอนนะครับโดยมีการยิงพลุขนาด 155 มิลลิเมตรนะครับหลายสิบลูกในกาลินี ตอนบนนะครับติดกับชายแดนเลบานอน แล้วก็มีการรายงานนะครับถึงการปฏิบัติการของกองกำลังทางอากาศ ซึ่งมีความรุนแรงนะครับ โดยการรายงานนะครับรายงานว่าอิสราเอลนะครับได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ในการปฏิบัติการรวมถึงโดรนพิฆาตนะครับในพื้นที่เพื่อใช้ในการตรวจสอบนะครับการแทรกซึมของอิหร่าน โดยหลายฝ่ายนะครับมองว่าขนาดของการปฏิบัติการของอิสราเอลนะครับพิสูจน์ให้เห็นว่าอิสราเอลเนี่ยกลัวการตอบสนองของอิหร่าน ต่อการที่อิสราเอลนะครับได้จัดการนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ชั้นนำของอิหร่านนะครับเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แล้วก็ได้มีการเตรียมการนะครับรับมือกับอิหร่านอย่างเข้มข้นนอกจากนี้ครับก็ยังมีรายงานนะครับว่าได้ยินเสียงระเบิด พร้อมกับเสียงปืนนะครับในพื้นที่ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของเยรูซาเล็ม ซึ่งก็มีคนหลายคนนะครับถืออาวุธเดินไปตามถนนในเมือง โดยตอนนี้ครับท่ามกลางภัยคุกคามของอิหร่านนะครับอิสราเอลเนี่ยยังเพิ่มการรักษาความปลอดภัย ในสถานทูตทั่วโลก โดยอ้างว่าที่ผ่านมานะครับนักการทูตของอิสราเอลเนี่ยตกเป็นเป้าหมายของอิหร่านแล้ว และก็เทลอาวีฟนะครับยังเรียกร้องให้ชุมชนชาวยิวทั่วโลกนะครับระมัดระวังตัวมากขึ้น นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอนะครับว่าอิสราเอลในช่วงนี้นะครับก็มีการคุมเข้มการรักษาความปลอดภัย รวมถึงการเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับการรับมือจากภัยคุกคามทุกรูปแบบของอิหร่าน ซึ่งสถานการณ์ทางตะวันออกกลางตอนนี้นะครับก็จะไม่ค่อยสู้ดีนัก หากท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ